สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้นะคะ ครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ จะมาแชร์วิธีการทำไก่ตุ๋นยาจีนแบบง่ายมากๆเลยนะคะทำง่ายมากๆ อร่อยและมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ จิ๊บชอบทำกับข้าวที่เป็นน้ำซุปเอาไว้ซดให้คล่องคอนะคะ เลยทำเมนูนี้บ่อยๆเลยล่ะค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ค่ะเราไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเนื้อไก่ เห็ดหอมซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว เครื่องตุ๋นยาจีน เกลือน้ำตาล ซุปก้อนไก่ และพริกไทยค่ะ เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ จิ๊บซื้อมาเป็นชุดแบบนี้เลยค่ะ ซื้อมาจากแมคโครนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะเนื้อไก่นะคะ จะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ น่องหรือสะโพกก็ได้ค่ะ จิ๊บใช้เป็นน่องติดสะโพกนะคะ จะสับเป็นชิ้นหรือจะตุ๋นลงไปทั้งน่องเลยก็ได้นะคะเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มตุ๋นกันเลยนะคะ ใส่น้ำค่ะประมาณ2ลิตรนะคะ จิ๊บจะใช้หม้อแรงดันนะคะเลยจะใส่น้ำเยอะหน่อยนะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่น่องไก่ลงไป700กรัมค่ะ ใส่เกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซุปก้อนไก่1ก้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะค่ะ จิ๊บจะปรุงไม่เค็มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเค็มมากเดี๋ยวจะแก้ยากนะคะ ถ้าจืดไปเนี่ยเราสามารถเติมเกลือหรือซีอิ๊วขาวได้นะคะ เวลาเราตุ๋นเสร็จเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เขาจะมีฟองขึ้นมาค่ะ ก็ตักฟองออกประมาณ2รอบนะคะ การตักฟองออกเนี่ยจะทำให้น้ำซุปของเราไม่ขุ่นนั่นเองนะคะ น้ำซุปใสขึ้นนั่นเอง พอเริ่มเดือดแล้วก็ตักฟองอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้ใส่เห็ดหอมแห้งนะคะ ของจิ๊บดอกเล็กนะเลยใส่เยอะหน่อยใส่ไป12ดอกค่ะ เห็ดหอมแห้งนะคะ จิ๊บล้างทำความสะอาดอย่างดี จิ๊บจะไม่กินน้ำเห็ดหอมแห้งนะคะ พริกไทยใส่เป็นเม็ดนะคะ1ช้อนชา ทีนี้เราจะใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไปนะคะนี่ค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะ ก็จะมีปักกีกับตังเซียม หรือปักตังเซียมนะคะฮวยซัว เง็กเต็ก และเก๋ากี้ค่ะพอใส่ลงไปเสร็จแล้วก็กดเขาลงไปให้จมในน้ำซุปนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ปิดฝาหม้อแรงดันค่ะ จิ๊บจะใช้เวลาตุ๋นประมาณ 20 นาทีนะคะ เนื้อไก่เนี่ยจะนุ่มมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นหม้อธรรมดาก็ตุ๋นประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ นี่พอครบเวลาเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ของจิ๊บนะคะ เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ น้ำซุปก็หอมมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยแถมมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทำง่ายด้วยค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ